สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมอาลีบาบาเหมือนเดิมนะครับกับ รายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบให้ติดตามกัน3คู่นะครับมาเริ่มกันที่เพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับเจอกับสายฟ้ากอสามัคคีเพชรมนตรีนี่ประเภทเหนียวแน่นนะครับสาดแข้งต่อยหมัดปล้ำในตีเข่าเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยนะครับส่วนสายฟ้านี่ก็โอ้โหอาวุธนี่แรงเก๋าเกมกว่านะครับเตะขาต่อยหมัด เรียกว่าได้ผลเลยต้นๆวงในนี่ก็ไล่แขนสู้รัดมัดตีเหนียวแน่น ได้เปรียบกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับคู่นี้นะครับปะทะกันไปแล้วนี่ปลายๆยังชอบไปที่สายฟ้านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเด่นภูไทย MC77 นะครับเจอกับธนพลสิทธินายกพันศักดิ์มวยคู่นี้เด่นภูไทยก็เก๋าเกมจังหวะฝีมือกระดูกมวยการผ่านมวยนี่เหนือกว่าหลายช่วงตัวนะครับ แต่ว่ารูปร่างช่วงชกวันนี้ดูเสียเปรียบเห็นเหมือนกัน แล้วก็ธนพลนั้นประเภทสูงยาวจังหวะฝีมือสาดแข้งแทงเข่าอาวุธมวยถือว่าหลากหลาย ระยะหลังฟอร์มสดชนะมาตลอดนะครับมีหมัดมีศอกอันตรายเหมือนกันแต่คู่นี้ยังชอบไปในความเก๋าความเจ้าเล่ห์ของเด่นภูไทยนะครับกระดูกมวยนี่ประสบการณ์น่าจะงัดออกมาใช้ได้นะครับไฟนี้ถึงแม้ว่าจะเล็กกว่ายังชอบไปที่เด่นภูไทยครับแล้วก็คู่เอกนำรายการเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนี่ก็กระดูกมวยเหนือกว่าหลายช่วงตัวเหมือนกันเก๋าเกมสภาพร่างกายช่วงหลังก็ดูว่า ดีขึ้นนะครับวันนี้มาเจอกับออโต้เมืองผาภูมิ สดหลากหลายเลยนะครับคนนี้เตะต่อยแรงมีหมัดมีศอกฟอร์มการชกระยะหลังนั้นชนะมาตลอดเหมือนกันวันนี้ขึ้นชั้นมาเจอกับเพชรนิรันดร์เนี่ยถือว่าถูกคู่แต่ผมยังชอบไปที่มวยเก๋าเกมอย่างเพชรนิรันดร์ครับ การแก้เกมเฉพาะหน้าบนเวทีนี่ผมดูว่าได้เปรียบ วันนี้ยังชอบไปที่ เพชรนิรันดร์3ตัวยกวันนี้ที่ชอบนะครับก็มีเพชรนิรันดร์ แล้วก็เด่นภูไทยสายฟ้าครับ3ตัวยกฝากไว้ครับ